ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์MINTANA มีเมนูอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มครีมนมสดตรา KML มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำบิงซูหวานไทยมงคลกันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มครีมนมสดตรา KML ลงในภาชนะ เติมน้ำต้มสุก คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไป ใส่วุ้นสังขยาลงในจานเสิร์ฟ โรยน้ำตาลปี๊บชนิดผง เตรียมไว้ จากนั้นใส่ส่วนผสมนมที่เตรียมไว้ลงในเครื่องทำไอศครีมเกล็ดหิมะ วางจานเสิร์ฟบนแป้นหมุน ปล่อยให้เกล็ดหิมะนมตกลงในจานจนได้ปริมาณตามต้องการ ตกแต่งด้านข้างด้วยเม็ดขนุน ฝอยทอง ทองหยอด และลูกชุบ โรยด้านบนด้วยน้ำตาลปี๊บชนิดผง และผงผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มครีมนมสดตรา KML เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มครีมนมสดตรา KML ติดบ้านไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ